ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องมาเอางัวหน่อยราคามินินะครับพี่น้องครับอ่าอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภานะครับพี่น้องครับ ถ้าพูดถึงอ่างัวน้อยงัวราคามินิสำหรับเกษตรกรนะครับกับพลาดบ่ได้สำหรับของอ่า รักภักดีฟาร์มนะครับพี่น้องครับอ่า
แมนแมนรักดีฟาร์ม
มื้อนี้คุณในพ่ออเนกนี่เพิ่นสิมีมาให้พี่ให้น้องจักโตนะครับพี่น้องครับเอาพ่อมีมาจักโตครับมื้อนี้
มาอยู่หกเจ็ดตัวพุ่นน่ะลูก
แม่นเหมือนบ่ครับนี่
แมนเบิดแมนเบิดตัวนี่
เอาพ่อแนะนำตัวไหนตัวละเท่าไหร่เนี่ยครับ
บานนี้คู่นี่
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชร วัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง
สี่หมื่นห้าลูกเนี่ย
คู่นี้สี่หมื่นห้านะครับเป็นงัวงัวขาวกับ
สองห้าร้อยนึง
งัวขาวกับงัวแดงครับพี่น้องเป็นเอ่อ วัวราคาเกษตรกรผู้ใดกำลังมองหางัวน้อยไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ ของพ่ออเนกนี่เพิ่นก็มีมาให้พี่ให้น้องคือเก่าเด้อครับเด้อแบบนี้นะครับพี่น้องครับ
คันเอาคันเอาตัวนี้ใส่นี่สี่หมื่นสาม
ขันเอาตัวนี้ใส่ดีเป็นสี่หมื่นสามนะครับเนาะเอา
ตัวนี้กับตัวไหนตัวหนึ่ง
เอาเอาใส่กับตัวใดก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เป็นสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามนะครับพี่น้องตัวใดก็ได้เด้ออันนี้ บัดนี้หมูนี่ล่ะพ่อ
สี่หมื่นห้า
คู่นี่ก็สี่หมื่นห้านะครับเด้อเป็นงวดไอ้งวดเท่านี่แหละครับพี่น้องกับงวดขาวตัวนี้ คู่นี้สี่หมื่นห้านะครับพี่น้องครับ
หมื่นห้า
อ่า สี่หมื่นห้านะครับผู้ใดอยากจะได้คู่นี้ บัดนี้ตัวแดงแดงๆหน่อยแม่นบ่พอกับตัวขาวนี่
คู่นี่สองหมื่นห้าบาทเนี่ย
อันนี้คู่นี้สองหมื่นห้าถือตัวละหมื่นต้นๆนิดๆครับพี่น้องครับ
แม่ เออตัวละหมื่นหมื่นสองพันห้าร้อย
เออ อันนี้อุ้มใส่ท้ายรถมอไซค์มาท้ายขึ้นไปได้เลยครับพี่น้องครับใครอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องเด้ออ่าอยู่ที่นี่ของ
นี่หมื่นพัน
รักภักดีฟาร์มถ้าแยกก็แยกได้ หมื่นหนึ่งพันนะครับขันแยกเด้อตัวนี้เท่าไหร่พอกันแยกอ่ะ หมื่นสี่นะครับพี่น้องครับรักภักดีฟาร์มวัวราคามินิยังคงอยู่นะครับพี่น้องครับเอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่ให้น้องนะครับ
อ่าศูนย์แปด
ครับผม
หก
ครับ
แปด
อ่า
ห้าห้าห้าสามสองแปด
อ่านี่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้สนใจนะครับวัวราคามินิของพ่ออเนกจากรักภักดีฟาร์มอันนี้ก็ยังมีอยู่ตลอดเด้อครับพี่น้องเด้อ ใครอยากจะได้นะครับพี่น้องครับเอา นี่สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวัวราคามินิครับพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวสิพาเบื้องตูนี่แดงๆนี่ครับราคาก็จะขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับเด้อแต่ว่าคิดว่าราคาเกษตรกรก็จับต้องได้ละครับอันนี้
หาต่อรองได้ครับ
สามหมื่นห้านี่ว่าเป็นกี่ไร่เด้อครับพี่น้องครับสีแดงเข้มๆต่อรองได้อีกครับพี่น้อง เอาอันนี้ไอ้งวดจักเดือนละครับไอ้ครับ
ไอ้งัวไอ้ สิบไอ้หกเดือนครับ
สิบหกเดือนนะครับเออติดโบสนะครับเด้อแดงเข้มนะครับพี่น้องครับ
สามหมื่นห้าคุยกันได้ครับ
สามหมื่นห้าคุยกันได้ครับพี่น้องพร้อมส่งนะครับพี่น้องเด้อตรงนี้เอาใครสนใจอยากจะได้เดี๋ยวสิพาเบื้องส้นไทยนะครับพี่น้องครับอ่าเครื่องเพศดำจิ้มดำนะครับเนาะหางยาวพวงไงอยู่ครับพี่น้องหน้าเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องตัวนี้
นี้ยังครับผม
อ่านมสีเต้าตัวนี้บ่มีตำหนินะครับเนาะ
รับประกันขาโทขาถอนครับ
ครับส้นสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับไอ้ตัวนี้
ความสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเอ็ดครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดถ้าสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับ อ่ะเอาไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
สองสี่เก้าห้า
สองสี่เก้าห้าอันนี้ว่าจากบ้านไหนครับ
ไอ้นี่ครับอยู่ใกล้บ้านในหลังวิไลเกษตรโทนี่ฟาร์มครับ
โอ้โทนี่ฟาร์มหลังวิไลเกษตรนี่นะครับพี่น้องวันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ฟาร์มของเขามีว่าแบบไหนแน่ครับ
กะนี่มีงัวแม่ลูกกับร้อยแบบนี้นะครับ
ร้อยแบบนี้นะครับเนาะ
กล้วยเผือกกับนี่ครับ
โอ้ควายเผือกก็มีอีกนะครับเอาขันผู้ใดไปฟาร์มนี่ได้ถึงงัวถึงควายได้ครับได้เยี่ยมชมได้นะครับฝากเบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้เอาไปก่อน
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
สองสี่เก้าห้า
สองสี่เก้าห้านะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเสียเบิ้งงัวสาวตัวนี้บุรุของผู้ใดนะครับนี่อันนี้ของผู้ใดครับนี่
ตัวตัวตัวนี้สี่สี่สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองนะครับพี่น้องตัวนี้มันที่เต็มขึ้นมาอีกนะครับด้วยเนื้อหนังนะครับพี่น้อง
ดีครับ
หนังดีหนังหลายก็ตัวนั้นหลายครับพี่น้องครับอ่าขันผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ก็ของไอ้ของพี่คือกันเนาะ
ครับผม
สี่หมื่นสองนะครับตัวนี้เด้อ อ่าส่วนสูงตัวนี้ก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าขึ้นได้ครับพี่น้องได้ประมาณ
ต่อรองหน่อยนิดหน่อยครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับพี่น้องครับเอา อยากได้แบบใดนะครับพี่น้องครับ อ่า นี่เด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้แบบนี้มื้อนี้เฮาเล่นงัวราคามินิแหละครับพี่น้องเพราะว่า
ครับ หนังดีหนังดีหนังดีนะครับ
อ่าหลังจาก
หางลำ
หลังจากที่พาเบิ่งอ่างัวเงินแสนเงินล้านมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับเอางัวแบบมินิเกษตรกรเฮานี่แหละมื้อนี้
ราคา ง่ายๆครับคุยกันดีครับคุยกันได้ครับ
อ่าครับผม ครับ ช่องผมครับผมช่องผมนี่ก็สิมีถึงเอ่องัวถูกงัวแพงนะครับพี่น้องครับอ่ะ พายางเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้ ตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อ
นี่
ไอ้ครับตัว
ขายแล้วครับ
ตัวนี้ขายแล้วของ
ขายแล้ว
ของของพ่อเทียนนี่ขายไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
นี่ครับของผมไม่ใหญ่ๆสูงๆไปขายนั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสิจังจังสิขอไปทางพุ่น
เออไปพุ่นเด้อเออเดี๋ยวจะได้ขายของผม
แมนครับเอาพอ พอตัวนี้ขายไปเท่าไหร่จังสิครับ
ขายสามสิบห้าร้อย
เปิดคือตัวใหญ่แต่สามสิบหกห้าร้อยพนนะพี่น้องตัวบักใหญ่เลยล่ะนี่เอายางเข้าไปเบิ่งทางนี่ครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งง้วนหน่อยเห็นของไอ้พ่อนี่นะครับเนาะเอาแบบราคามินิกัน เอาพอตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดพันครับหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดมีงบต่ำกว่าสองหมื่นหมื่นกว่าบาทก็สามารถหางวไปเลี้ยงได้เด้อครับพี่น้องครับ พอมาจากบ้านไหนครับนี่
พระแวนจังหารครับ
บ้านพักแว่นจังหารนะครับโอ้จังหารกับทินง้อไหลครับพี่น้องเอา ไอ้บ้านผักแว่นจังหารนะครับพี่น้องครับขันไผอยากจะได้แบบนี้หมื่นเจ็ดพันเนาะพอมีเบอร์โทรศัพท์บ่ครับฝากนะครับ
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่สองศูนย์หกเจ็ดเก้า
แปดสี่สองศูนย์หกเจ็ดเก้านะครับพ่อหยังครับ
ปบครับ
พ่อบอนะครับพี่น้องบ้านผักแว่นจังหารนะครับพี่น้องเด้อวัวราคามินิกับมีไห่เด้อผู้ใดอยู่โซนทางพุ่นก็สามารถเข้าไปได้เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะบัดนี้เห็นงัวน้อยอยู่ทางนี้ครับพี่น้องเอาสิพาเบิ่งงัวน้อยเหรอ เอาเอาคู่นี้ก็ได้ครับพี่น้องคู่นี้ก็งามอยู่ดอกงัวสาวนะครับนะ อ่าวัวแดงคู่ อายุส้นสูงกันน่าจะประมาณใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องตัวนี้เอางัวจากเดือนละครับตัวนี้ สิบสี่สิบห้าเดือนเป็นงัวสาวทั้งคู่นะครับพี่น้องครับส้นสูงกับสี่ร้อยสามสิบบวกไปร้อยหาร้อยสามสิบห้าอยู่ในช่วงนี้ครับพี่น้องเอา นี่นะครับเด้อส่วนไทย ส่วนสูงใกล้เคียงกันรูปร่างนะครับสีคือกันนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ เป็นเป็นวัวสาวรับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะพี่นะ อันนี้เพิ่นรับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับพี่น้องครับตัวนี้ เอาใครอยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งใกล้ๆนะครับพี่น้องครับพวกนมพวกอย่างนี้เบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสีนมทุกตัวเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้อง อ่ากีบเล็บเกยกันว่าใกล้กันว่าเล็บฉีกว่านะครับพี่น้องอันนี้บ่มีเด้อครับเด้อเล็บงามๆอยู่ อ่าตัวนี้ว่าไว้ตัวละเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าสองตัวเจ็ดหมื่น
แพ็คคู่นะครับตัวละสามสิบห้าสองตัวเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้องครับต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องเด้อใครอยากจะได้ หนึ่งหนึ่งร้อยกิโลส่งฟรีนะครับอันนี้งัวเข้ามาจากบ้านไหนครับ ทางอาจสามารถร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องเอาแบบแพ็คคู่ไปเลยตัวนี้เจ็ดหมื่นอ่านี่ครับพร้อม ต่อรองได้พร้อมส่งในระยะรัศมีร้อยกิโลนี่ส่งฟรีให้เด้อครับพี่น้องเอาใครอยากจะได้แบบนี้หรือว่าผู้ใดอยู่โซนทางอาจสามารถทางเลยทางพุ่นกับไปเยี่ยมคอกได้นะครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
สี่หกหกแปด
สี่หกหกแปดนะครับพี่น้องครับเอาต่อรองเอาครับพี่น้องครับ อยากได้แบบไหนนะครับพี่น้องเด้อบ่มีตำหนิเพิ่นรับรับประกันตำหนิให้หมดนะครับพี่น้องครับครูนี่ อ่ะ เดี๋ยวเห็นควายเห็นงัวหน่อยๆอยู่ทางนี้อยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ทางนี้กันนะครับเด้อบ่รู้ว่าของผู้ใดครับอ่ะลองถามเบิ่งอันนี้งัวผู้ใดครับพ่อ
ว่าผมครับ
อ่า อันนี้แม่นหมดป่ะครับนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สาม โอ้หลายครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอาแบบราคามินิเอาพอจังตัวตัวมนๆตัวเท่าๆนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่ โอ้เป็นแม่ลูกนะครับครูนี่ ครูนี่เท่าไหร่ครับไอ้
เศร้าเก้า
ครูนี่นะครับ
แม่น
ครูนี่สองหมื่นเก้านะครับเป็นลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับนี่ อันนี้ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกสาวเก้านะครับพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้อ่า ลูก หมายถึงตัวใหญ่ๆนี่ครับลูกตัวนี้เห็นไหมครับแม่ลูกเฮ้ยตัวลูกตัวนี้
ตัวนี้กับลูกตัวนั้นน้อย
โอ้ตัวนี้ครับลูกตัวนี้น้อยๆเด้อครับพี่น้องสาวเก้าเออผมก็ว่าอยู่
โอ้ลูกโอ้
ลูกผู้นะครับพี่น้องว่าใดอ่าตัวนี้ลูกกับตัวนี้นะครับเด้อสาวเก้าลูกผู้ครับพี่น้องครับเป็นงัวไทยบ้านเฮานี่แหละบัดนี้ตัวขาวนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับไว้ครับ
ตัวขาวว่าว่าไว้เศร้าเจ็ด
สาวเจ็ดนะครับพี่น้องครับผสมไปครับนี่ หรือว่าท้องว่างอยู่
บ่ครับง่วงง่วงง่วงปล่อยง่วงปล่อยมันอาจจะสมกับบอกบ่ถึก
โอ้งอ โอ้นี่ง่วงงอปล่อยแบบไรถุงนะครับบ่รู้ว่ามันสิผสมพอตัวใดเด้อครับพี่น้องเด้ออยู่น้ำฝูงนั่นแหละบัดนี้ตัวแดงนี่แหละครับตัวผู้นี่
ตัวแดงว่าอยากได้ หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับเอา เดี๋ยวงวดราคาต่ำๆนี่แหละครับหมื่นเจ็ดพันเด้อบัดนี้ตัวดำนะครับเท่าไหร่ครับแม่นั่น
ตัวดำคู่นั้นว่าจะได้หาหมื่นน่ะ
คู่นั่นเป็นบ่ ไอ้ตัวนั้นท้องมันบ่ครับน่ะ
แม่น
อ่าคู่ดำเนี่ยหาหมื่นนะครับพี่น้องเด้อ อ่าบัดนี้มีตัวใดอีกครับไอ้ครับตัวมีเท่านี้นะครับพี่น้อง
ของเขาเจ้า
โอ้เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะครับพี่น้องครับ
จอมโหดวาปี
จอมโหดว่าปีนะครับค่ายจอมโหดวาปีนี่แหละครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้วัวราคามินินะครับบัดนี้งัวงามยุคของไอ้ฟาร์มเฮามีบ่ครับ
ครับ บอกครับผม
บ่มีนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ตัวใดก็เลือกเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับคู่นี้เพิ่นอยากได้หาหมื่นมาท่านละครับพี่น้องครับ อ่าเป็นงัวตัวแม่นะครับพี่น้องเด้อเป็นงัวสาวอยู่ดอกท่านในผสมครับตัวนี้น่าจะเป็นเป็นว่างัวทองว่าท่านล่ะบ่รู้ว่าทองพอใดเด้อครับพี่น้องครับเอาก็เลือกเอาครับพี่น้องครับมักตัวใดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่นี่บ่รู้ของผู้ใดเด้อครับของผู้ใดครับตัวนี้ บ่รู้นะครับพี่น้องครับ โอ้ของของพ่อใหญ่จอมโหดว่าปีเด้อครับพี่น้องเด้อจังถามเอาครับพี่น้องครับโอ้ย โอ้ย ง้ออย่างคือโหดแท้ครับพี่น้องฮะนี่ อ่ะ เดี๋ยวยางเข้าไปเบิ่ง สาวน้อยของพ่อนี่ ไทยไปบ่ ของพ่อไทยท่านไทยดิเนาะตัวนี้เนาะ ไทยเราเมื่อกี้เห็นบ่ผมก็จำบ่ได้เด้อครับพี่น้อง อ่ะ ครับนะครับ เออ ว่าตัวนี้ท่านไทยติ แม่อันนี้ท้อง
สามสิบแปดห้าร้อย
เท่าไดก็แม่
สามสิบแปดพันห้าร้อย
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยตัวนี้งวดเท่าเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านนี้ครับพี่น้อง สามหมื่นแปดพันห้าร้อยวัสดุตัว ตัวตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้อ่า เป็นเป็นงวดงวดเท่าครับพี่น้องครับแต่นี่ท้องว่าท่านละว่า เดี๋ยวไปเบิ่งว่าท้องตัวไหนเด้อครับพี่น้อง อ่า แม่ไอตัวนี้ท้องจักเดือนละครับ
ตัวนี้ท้องสี่เดือนแล้วจ้า
ท้องสี่เดือนนะครับพี่น้องครับเอา ผู้ใดอยากก็ได้เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สองสาม
สี่สองสาม
เก้าแปดศูนย์
ยังก่อน
แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปดศูนย์นะครับพี่น้องครับเอา เดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องเอาขึ้นมาอีก นี่นะครับเด้อพอพอถามนะครับผมอันนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สี่
สี่สิบห้านะครับพี่น้องอันนี้ผสมไปครับ
โลมาเดือนแล้วครับ
ผสมในหาเนินโอ้แสดงว่าตัวนี้ท้องหาเดือนนะครับพี่น้องเด้อใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ อ่าพอเอามาจากตัวครับวันนี้ครับ มูนี่แมนเหมือนป่ะนี่
อีดำกับอีเหลือง
อ่า โอ้แม่ใหญ่นะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ตัวนี้ว่าไว้เท่ากับพอ สี่สิบห้านะครับพี่น้องเหรอ
เดือนแล้วนี่ใบอยู่อยู่น้ำลูก
ครับ อันนี้ท้องหาเดือนนะครับมีใบมีหลอดให้นะครับแต่ว่าจำว่าได้ว่าตัวใดมีใบอยู่จังขอเบิ่งเอาครับพี่น้องนะอ่าตัวดำว่าไว้เท่าไหร่พอ
สามเจ็ด
สามเจ็ดตัวนั้นผสมไปครับ
พอแม่สาวแม่
แม่สาวท่านผสมตัวตัวแดงนี่นวลๆนี่แหละเหลืองๆนี่แหละ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้านะครับสองตัวในมิดอันตัวเด็บทับไว้ไปครับ
ตัวนี้เพิ่นแยกลูกเพิ่นว่าทับมาเดี๋ยวมันจักสิติดบ่ติด
โอ้ตัวนี้แยกลูกว่าทับแล้ว
แต่ว่าก็มีใบมีหลอดอยู่ได้เดือนกว่าแม่น
มีใบมีหลอด อ่าทับเดือนกว่ามีใบมีหลอดให้นะครับเด้อตาตัวดำนี่ทำผสมหรอกนะครับเนาะอ่าตัวนี้ส้นสูงที่ร้อยห้าสิบได้เด้อครับตัวแดงๆตัวนี้ครับผมใครอยากจะได้
ไปสามหมื่นพันอยู่นี่นี่ตัวนี้
โอ้ลูกขายไปสามหมื่น
แม่นสามหมื่นพัน
อ่า นะครับพี่น้องครับเอาไฟอยากจะได้ นี่นะครับพี่น้องมันนี่ตัวใหญ่ๆเลยครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวนี้
นี่นี่ ตัวใหญ่ๆนี่หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าเด้อครับตัวนี้ ตัวนี้แยกลูกไปบอกเขายังไง ผสมไหมครับตัวนี้ ผสมแล้วเด้อครับพี่น้องครับส้นสูงร้อยห้าสิบห้าขึ้นไปหาร้อยอ่าร้อยห้าสิบห้าไปหาร้อยหกสิบนะครับอยู่ช่วงนี้เด้อครับเด้อโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้โครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้หกหมื่นห้าตอนนั้นว่าไปเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ้งทั้งท้ายทั้งนี้ครับพี่น้องครับอ่าบัดนี้งัวเฮาที่เห็นอยู่นี่มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับอ่างัวมาจากบ้านไหนครับเนี่ย
สามารถ
อาสามารถเด้อครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้แม่นี่เด้อครับพี่น้องเด้อใหญ่ๆแบบนี้มีหลายตัวให้เลือกครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งตัว
ตัวนี้
แม่น
ตัวนี้ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ท่านครับซึ่งงัวอยู่นี่ที่ว่าผสมนี่มีใบมีหลอดหมดทุกตัวนะครับเนาะอ่าจังขอเบิ่งเอาเด้อครับเด้อว่าตัวใดเป็นของตัวใดครับพี่น้อง
ตัวนี้ได้สองประมาณสองเดือนสองเดือนแน่ๆอยู่
ตัวนี้ประมาณสองเดือนแล้วนะครับพี่น้องครับ
เพราะว่าตัวนี้ทับเองเลย
โอ้ตัวนี้ผสมเองนะครับพี่น้องครับแล้วก็นี่อันนี้ไอ้เครื่องดำนะครับเครื่องเพศพวกนี้ครับพี่น้องอ่าหางก็ถือว่ายาวอยู่นะครับพี่น้อง ล้มตรงนี้ก็ซี่เต้าอยู่ครับพี่น้องบ่มีติ่งนะครับผมอ่ามันให้ลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
ให้ลูกสองตัว
ในตัวที่สามมันบ่ครับนี่ อันนี้ตัวที่สามนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะถือว่าตัวใหญ่ขีบหูขอบหูดำนะครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อขอขาวมั้นี่ อ่ากีบนะครับผมเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
แปดหกศูนย์เก้า
แปดหกศูนย์เก้านะครับพี่น้องครับ อ่า เอา สวยๆหนาเลี้ยงทุกตัวแล้วครับนี่ มีทั้งแม่สาวแม่ผสมแล้วนะครับเด้อนี่จังงัวดำแบบนี้นะครับส้นสูงกับสี่ร้อยสี่สิบห้าขึ้นพุ่นแล้วครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับ มีให้นะครับพี่น้องครับ อ่า ตัวนี้เพิ่นก็ เครื่อง อันนี้ เดี๋ยวนะครับไปเบิ่งนี่บ่รู้ว่าเพิ่นได้กันไปนะครับอันนี้ได้กันไปครับพ่อนี่ อ่านี่นะครับเอาแบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้เอาสามตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สามตัวนี่สี่หมื่นสองแม่วะน่ะ
สามตัวนี้สี่หมื่นสองแล้วอันนี้ลูกโต ลูกตัวนี้นะครับนะอ่าคู่ลูกตัวมันนี่นะครับเด้อตัวนวลๆนี่ครับพี่น้องครับเอาเฉพาะตัวน้อยๆนี่เท่าไหร่ครับพ่อ ตัวนี้หมื่นสองนะครับพี่น้องครับอ่างวดไทยมินิบ้านเฮาเนี่ยแหละครับพี่น้องเอาใครอยากจะได้แบบนี้เด้อยกไปเลยสามตัวสี่หมื่นสอง อ่านี่นะครับตัวนี้ตัวแม่แต่ว่าของตัวนี้เป็นลูกตัวผู้นะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ คุณพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดสี่สามเก้า
เจ็ดสี่สามเก้า งัวจากบ้านไหนเนาะครับนี่
มาจากแกดำครับ
โอเคดำนะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้งัวราคามินิหลายนะครับผมนี่ไทยให้เบิ่งแบบราคาอ่าหมื่นตั้งไปหาสองสามหมื่นประมาณนี้ครับส่วนส่วนใหญ่นะครับพี่น้องครับ อ่าใครอยากจะได้ตัวใดก็ตามเบอร์นี่นะครับพี่น้องเด้อ อ่า วัวราคามินิมินิครับพี่น้องครับ อ๋อติไฟยางไอ้ไฟยามหาเบิ่งงัวหน่อยให้เด้อครับพี่น้องครับ อ่า นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้เห็นครูนี่งามๆครูแม่ลูกเอาลองถามเบิ่งครับ อันนี้ครูครูนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับพ่อครับ หกหมื่นกว่าเด้อครับไปเป็นครูแม่ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ หกหมื่นกว่านะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ หกหมื่นกว่าๆเนาะเดี๋ยวเอาครูราคาเพิ่มขึ้นมาให้จักหน่อยเบิ่งรวมกันไปน้ำนะครับพี่น้องตัวนี้แดงเข้มนะครับลูกมันนี่ครับผม
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกตัวแม่ประมาณไอ้ร้อยยี่สิบนะครับส่วนสูงแม่มันก็ติดร้อยสี่สิบห้าไปหาร้อยห้าสิบได้เยอะครับ
แม่กระเซิงผสมแล้วสองเดือนแล้ว
โอ้แม่ได้สองเดือนผสมใช้พอไดครับตัวแม่มันนะ
เพิ่ง เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้ เค เอฟ สามหนึ่งมีใบมีหลอดไห้นะครับเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
อ่าคู่นี่หกสิบเท่าไรก็เมื่อกี้
ห้องหกสิบห้าครับ
หกสิบห้าได้ครับพี่น้องครับวันนี้ตัวนี้กับแม่นะครับงัวสาวตัวนี้ว่าไปเท่าไรครับไอ้นี่
นี่ว่าสามเก้าครับ
ตัวนี้สามสิบเก้าตัวใหญ่เงาหนังดีอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้อ่า สามสิบห้าสำหรับสามสิบห้าได้ครับพี่น้องเด้อผมถือว่าตัวใหญ่เลยแหละครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่าใครอยากจะได้ตัวนี้ได้ครับพี่น้องเด้อ อ่า ส่วนท้ายจิ้มดำนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้นะครับ อ่า อ่านี่นะครับช่วงล่าง อ่ะนี่นะครับเรียบกับไปแต่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อเอาไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
แปดเก้าศูนย์เจ็ด
แปดเก้าศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องครับอันนี้ง้อมาจากบ้านไหนครับไอ้ครับ
ละเอียดครับ
จากร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวหายางหางวดไทยทางนี้กันพี่น้อง ว่ามีให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกบ่ครับผม อ่า เดี๋ยวสิพาเบิ่งครูแม่ลูกทางนี้บ่รู้ว่าของผู้ใดเด้อครับเจ้าของเพิ่น ไฟ มื้อนี้เจ้าของเพิ่นอยู่ไสครับนี่ อันนี้บ่รู้นะครับพี่น้องครับ อ๋อสิพายางไปเบิ่งทางนี้พี่น้อง อ่า ไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ งัวสาวทางนี้เห็นอยู่นี่สองตัวแล้วครับพี่น้องครับ เอามาทางนี้ซะดอกพี่น้อง <laughs> เอา ลองมาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้น่าจะเป็นแม่ลูกผูนะครับพี่น้องเด้อ ไอ้ อ่า แม่ลูกผูสีแดงๆไอ้คู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สี่สามครับ
สี่หมื่นสามนะครับพี่น้องครับสี่หมื่นสามเป็นวัวลูกผู้อันนี้ตัวลูกตัวที่ใดล่ะครับเนี่ย ลูกแรกนะครับพี่น้องครับนี่แหละก็เป็นวัวไทยพื้นพื้นบ้านเขาเนี่ยแหละครับพี่น้องอันนี้ผสมโตมันบ่ครับนี่ตัวนี้
สมหลอดครับ
ผสมหลอดไอ้ลูกของพ่อได้ครับผสมหลอด
ที่ไหวครับ
ลูก ซี วาย นะครับพี่น้องครับนี่แหละเอางัวไทยมาใส่ ซี วาย ก็ได้นะครับพี่น้องเด้อกะทิออกมาลักษณะกะใหญ่ขึ้นมาเนื้อหนังโครงสร้างกะทิใหญ่ก็แม่อยู่ครับพี่น้องครับ อันนี้ของไอ้มาจากเอามาหลายปานใดครับมื้อนี้ เอามาหลายปานใดครับงัวมื้อนี้ครับมีอีกบ่
สองตัวตัวเถอะ
ตัวตัวผู้สองตัวนะครับตัวผู้สองตัวคู่นั่นว่าไว้เท่าไหร่ครับคุณ
ตั้งไว้หาหมื่นพัน
ห้าหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องคู่ตัวผู้ยันเด้อมีทั้งคู่แม่ลูกแล้วก็งัวผู้นะครับเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
หกหก
หกหก
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้านะครับพี่น้องครับอ่ะ อดีตพายางขอไปเบื้องทางนี่ครับอันนี้ของผู้ใดเนาะครับนี่ของไอ้ปะครับ อ่าเอาตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับ ไอ้แม่นี่ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่ นี่แม่นี่
ตัวผู้ได้
ตัวผู้ติโอ้ตากับบ่ดีปานนี้คืออย่างนึกว่าตัวเมียเอาตัวผู้ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่
ผู้นี้ได้สิบสองครับ
สี่สิบสองนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ผมก็นึกว่าตัวเมียครับพี่น้องตาบ่ดีตัวปานไหนเด้อ อ่ะนี่แหละคู่นี่สี่สิบสองนะครับลูกผู้ส้นสูงกับสิประมาณร้อยร้อยยี่สิบได้ครับพี่น้องครับอ่ามาในตัวเมียแดงๆนี่แหละครับ
บักผู้ก็
โอ้ย
สามหมื่นครับ
ตัวผู้ตีเหนียว โอ้ยตาบ่ดีปานไหนเด้อครับพี่น้องสามหมื่นนะครับพี่น้องเด้อเจ้านี่เพิ่นมีไอ้ง้อผู้สายขุนมาให้พี่ให้น้องนะครับพี่น้องครับอยากจะได้ตัวไหนนะครับเด้อ เอาขออภัยด้วยครับพี่น้องครับตาบ่ดีปานไหน อ่าอันนี้เพิ่นมีตัวผู้มาให้สามตัวนะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้นะครับพี่น้องครับเอาไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
แปดหนึ่งหนึ่งสาม
แปดหนึ่งหนึ่งสามนะครับพี่น้องครับอ่า เดี๋ยวสิภาพตัวผู้เบิ่ง ใครอยากจะได้พอพอพันไปคุ้มฝูงนะครับตัวนี้ใหญ่ตัวนี้เอาว่าเพิ่นห้องไว้เท่าไหร่ไอ้ตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับแดงๆนี่
โอ้ว่าไป สี่หานะครับ
สี่สิบห้าตัวนี้แดงเงาใหญ่เด้อครับอันนี้ลูกของพ่อใดเนาะครับนี่
เอองวดซื้อมาเลยวันงวดบ้านเฮาครับ
โอ้งอซื้อ ซื้อมาคือกันนะครับพี่น้องแต่ว่าเม็ดสีนี่แดงเข้มตัวในตัวยาวด้วยครับพี่น้องนี่ ตัวยาวนะครับพี่น้องแต่ว่ามันอาจจะบ่อ้วนปานใดสำหรับพี่น้องครับอันนี้งวดจักเดือนละครับนี่ปีจักเดือน
สองปี
คือสองปีแล้วสองปีแล้วนะครับพี่น้องครับบัดนี้ตัวนั้นว่าไปเท่าไหร่ครับตัวน้อยๆนะ อันนี้บ่รู้นะครับพี่น้องครับ อ่า แดงเข้มดีนะครับพี่น้องเด้อกระดูกก็ใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้อง ไข่ดำๆนะครับพี่น้องครับส้นสูงตัวนี้ก็สี่ร้อยเอ่อสี่สิบไปหาร้อยห้าสิบพุ่นละครับพี่น้องครับเอาใครอยากได้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไอ้ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
สองหกสองเก้า
สองหกสองเก้านะครับพี่น้องครับอ่ะลองโทรเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะไปกำลังมองหาไอ้พอพันอยู่นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าแดงดีครับผม เอาที่ภาพเบิ่งไอ้ เอ่อตัวสาวตัวนี้ครับพี่น้องครับว่าไปเท่าไหร่เอาพอว่าไปเท่าไหร่ครับตัวนี้ เสาหานะครับพี่น้องครับสองหมื่นห้าพันนะครับพี่น้อง อ่านี่แหละลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องใครอยากจะได้ อ่าสำหรับมือใหม่นะครับพี่น้องเอาหางว่าแบบนี้ไปเลี้ยงก้อนก็ได้นะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละเสาห้านะครับพี่น้องครับส้นสูงกับสิบประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับพี่น้องตัวนี้นะ พอเอามาจากตัวครับมือนี้ โอแมนหมดนะครับพี่น้องอ่า นี่นะครับเอาพ่อไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดสอง แปดห้าห้า เจ็ดศูนย์สามแปดนะครับพี่น้องครับนี่ตัวผู้นี่กับแมนนะครับนะ ทายไปแล้วนะครับจากไอ้เมื่อกี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยว สิพายางไปเบิ้งทางนี้เรื่อยๆครับพี่น้องครับ เอา ชมบรรยากาศจากทางนี้นะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ เดี๋ยวสิเบิ้ง
สี่สิบสองครับ
เป็นห้องสี่สิบสองมาสั่นละครับแม่แดงตัวนี้ยาวๆห้องไปตัวร้องเอาด้วยครับพี่น้องอย่าได้นี่ทรงกิมดำๆนี่พอตัวไอ้นวลๆเท่าไหร่ครับนั่น
นวลนวลเราเศร้าหา
สาวหากับสี่สิบสองนะครับพี่น้องครับเอาเพื่อมีผู้อยากจะได้พ่ออยู่บ้านไหนครับ
ปทุมรัฐครับ
ปทุมรัฐร้อยเอ็ดพ่อมีเบอร์โทรศัพท์ป่ะครับ
ใส่น้องเมียบ่ได้ถือ
เมียบ่ให้ถือเอาคุณพ่ออีหยังครับผม
ปลายัดครับ
พ่อประหยัดอยู่บ้านหยังครับ
ตำบลหนองแค้นครับ
ตำบลหนองแคนปทุมรัฐร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ อ้าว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 เฮ้ย มันขึ้นละขึ้นละพี่น้องขึ้นจากของกันนะ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับเอาสำหรับวัวราคามินิผมกับพ่อจบไว้แค่นี้กันนะครับพี่น้องครับ อ่าฝากติดตามคลิปต่อไปกันแล้วกันครับพี่น้องครับในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ